ก็ฉันคุยกับนางอ่ะ จะจบไหม หล่อนจะยอมเสียแค่เนี้ยเสียเงินสักก้อนหนึ่งอ่ะ
อืม
กับมึงมีงานทำต่อในอนาคตน่ะ หล่อนจะยอมไหม
อืม
อืม
ก็หนูไม่ผิดนะอ่ะไม่ผิดก็เรื่องของหล่อนแล้ว หล่อนติดผัวหรือเปล่าฉันถามอย่างนี้นะ
อืมอืม
ฉันก็ถามหล่อนติดผัวหรือเปล่าบอกหล่อนไปฟังผู้ชายเยอะไปหรือเปล่า
อ๋อ
ถามจริงๆ คิดจะโกงเงินคนไหมเอาจริงนะ
อืม
ไอ้เจนนี่ ถ้าฉันเป็นหล่อนอะวันนี้หล่อนมีเงินอยู่เท่าไหร่ละเออก็พอมีค่ะหล่อนน่ะเป็นฉันฉันเบิกเงินล้านหนึ่งแล้วไปเคลียร์หลังบ้านให้มันจบๆไปเลย
ใช่ตั้งแต่ จริงๆอ่ะถ้าต้อง
ใช่หลัง
ฉันก็เลยโทรทำสามสายกรรชัยกำเนิดพลอยมาด้วยไง
พอโทรไปหาพี่หนุ่มด้วยอืม
เออพอดีหนุ่มไลน์มาเสียฉันพอดีไงอ้าวหนุ่มรับสาย
อ่ะแล้วยังไง
ฮะ
แล้วหนูว่า
หนุ่มก็แบบหนูบอกนี่เจนนี่ก็รู้เด็กมันก็บอกมันไม่ผิดมันไม่ผิดหนูบอกโอ๊ยชะนีหล่อนฟังฉัน รายการแต่คนนี้คนนี้เขาบอกเขายืนยันว่าคนอย่างเขาอะก็ไม่ได้อำมหิตขนาดนั้น
อืม
ที่จะแบบว่า
อืม
ให้ทีละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยแต่ก็บอกว่าบางรายการอ้าวถ้าสมมติศิลปินจริงๆบางคนบอกว่าอาจจะแบบว่า
ค่ะ
ช่วงโปรโมทมันมีฟรีอยู่แล้ว
ใช
ใช่
่
อ่ะอันนี้ถ้าสมมติ
ใช่มีมี
เรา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 คิดกันในแง่ที่แบบว่าออกรายการฟรีมัน
รู้ อืม
ค่ะ
มี ถามจริงๆ คิดจะโกงเงินคนไหม คนอย่างหล่อนเนี่ยดูแล้วเจ็ดสิบ
อืม
แล้วใครใครมาตอบคุณแม่อ๋อคิดค่ะหนูคิดมาตลอดว่าหนูอยากโกงมากเลยค่ะอย่างเงี้ยแม่
สามสิบ นางก็บอกว่านางไม่ได้โกง
เขาอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอันนี้คือไม่ได้เป็นการโกง
เออ
ถูกนางบอกนางไม่ได้โกง
อ่า
เป็นสิ่งที่ทำได้เ
บอกว่า เหมือน
อืม
ขาเป็น
กับนัก
แต่ไม่ได้
หัวหน้า
ร้องอะไรนะ
พูดตามนั้น
เขาเป็นเจ้าของ
ที่เธอบอกว่าดังๆที่เพลงใหม่ของเขา Butterfly Butterfly หรือที่เธอร้องร้องอ่ะ
อ่า ก็นี่ก็ของน้องเนี่ยค่ายได้หมดถ้าสดชื่นนี่แหละ Butterfly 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 มารายงานตัวน่ะ
เออ เออ นั่นก็ออกไปแล้วใช่ไหม
ก็ออกไปแล้วหนึ่งคนน้องเปา
แก้วไปแล้วหนึ่งคน เออเขาบอกเปาบอกว่าอยู่มาสามเดือนได้มาแปดพันบาท
อ่า อืม
นางก็บอกว่านางก็โต้กลับมานั้นอะไรมันก็สามารถ
ค่ะ
พี่ แล้วหนูจะไปหางานที่ไหนให้นางเพราะตอนนั้นโควิด
อ่า อืม
นางบอกเป็นช่วงโควิดแล้วก็ปุ๊บเวลาที่จะแต่งเพลงเนี่ยเวลาที่จะ mix เพลงนี่อะไรนางต้องเสียเงินไปแล้วสี่ห้าหมื่นบาท
ค่ะแม่ เขาเข้าใจก็มีต้นทุน
อืม
นางมีต้นทุนอ่ะเราไปทำเพลงกันอย่างเงี้ยสี่หมื่นบาทห้าหมื่นบาทไปถือว่าถูกนะเพราะว่าค่าลงส่งลงเสียอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ บางคนทำเพลงเพลงหนึ่งเป็นแสนนะก็ฉันก็ยังบอกนางบอกเอาจริงนะ
อืม อะไรเงี้ย อืม
ไอ้เจนนี่ ถ้าฉันเป็นหล่อนอะวันนี้หล่อนมีเงินอยู่เท่าไหร่ละเออก็พอมีค่ะหล่อนน่ะเป็นฉันฉันเบิกเงินล้านหนึ่งแล้วไปเคลียร์หลังบ้านให้มันจบๆไปเลย
ให้ตั้งแต่ จริงๆอ่ะถ้าตั้งแต่แรกทำแบบ
ใช่หลังบ้านถูก
จริง
นี้ก็จบแล้ว
ถ้าหล่อนไปเคลียร์จะ
เออ
เพราะว่าต้องคุยให้รู้เรื่อง
ให้ตัวเองมาเสื่อมเสียชื่อเสียงทำไมฉันก็บอกนางก็ยังบอกว่าพี่หนูไม่ผิดหนูไม่ผิด
อืม
รู้หมายถึงว่าเชื่อว่าผิดเพราะไม่มีสัญญาแ
แต่พี่
มันจะเป็นคำพูดไง
ต่มันไม่ได้พูดตอนนี้มันกลายเป็นเรื่อง
เขาเข้าใจไงแต่แบบ
อืม
อ่าเรา
เด็กมันไม่ก็หนูอ่ะอ่ะเธอเธอเธอ
มันเป็นเรื่องน้ำใจ
เธอไม่ผิดไม่ผิดมานี่มานี่ฉันก็เลยโทรทำสามสายกรรชัยกำเนิดพลอยมาด้วยไง
พอโทรไปหาพี่หนุ่มด้วยอืม
เออพอดีหนุ่มไลน์มาเสียฉันพอดีไงอ้าวหนุ่มรับสาย
อ่ะแล้วยังไง
ฮะ
แล้วหนูว่า
หนุ่มก็แบบหนูบอกนี่เจนนี่ก็รู้เด็กมันก็บอกมันไม่ผิดมันไม่ผิดหนูบอกโอ๊ยชะนีหล่อนฟังฉันอย่างนี้อย่างนี้เลยนะ
อืม
หนู หนูก็หาเอาไปเบิกเงินพรุ่งนี้ไปเบิกเงินมาล้านหนึ่งลูก
เออ
ไปเบิกเงินมาหนูมีเงินเท่าไหร่อ่ะหนูก็พอมีอ่ะฟังแล้วก็โอเคนางก็พอมีอยู่ถามหนูมีห้าสิบล้านจะบอกอ๋อหนูไม่มีห้าสิบล้านค่ะนางก็บอกว่านางก็พอมีอยู่อ่ะหนูมีใช่ไหมงานเนี้ยไปเบิกมาเลยล้านหนึ่งหนู
อืม
อืม
ไปปิดกับเขาซะ
ก็เหมือนเป็นส่วนแบ่งของ YouTube
นางก็บอกว่านาง
ใช่ คือมันมีหน้าเขาอยู่ในนั้นไง
นาง อืม
สมมติว่าถ้าถ้าถ้าจะฟ้องร้องกันให้เป็นเรื่องเป็นราวยุ่งเหยิงกัน
ใช่
ก็ใช่
เป็นบ้านเนี่ยจะยุ่ง
สุดท้ายตอนนี้มันเป็นลิขสิทธิ์เพลงของใคร
เคลียร์ดีกว่า
ของเขา
ของเขา
เจ้าของเขาอยู่
อ่าเขาเขาเป็นคนแต่งแล้วให้น้องสาวร้อง
แต่คราวนี้
อืม
แล้วก็เอาเอาหน่อยเด็กผู้ชายน้อง
มีก้าวมา featuring ด้วย
เอาความจริงป่ะ
ก้าวมามาฟีด
ในที่สุด
อืม
ถ้าเอาจริงๆอ่ะ นางก็ต้องลบทิ้งหรือเปล่าวะ
อ่าใช่ถ้าหากว่าฟ้องร้องกันก็ต้องหรือไม่ก็ถ่าย
ใช่
เอ็ม วี ใหม่เอาคนอื่นมาร้องหรือไม่แต่
หรือถ้าจะมีบางทีมันก็ต้องดูที่ว่าสุดท้าย YouTube ยังไงกันด้วย
นางก็พูดว่าเอาจริงๆนะพี่ วันนี้เราเขาบอกว่า
แต่เพลงนี้มันมีเสน่ห์ตรงแรปด้วยใช่ไหม
เขาบอกว่า สามร้อยห้าสิบล้านวิวเนี่ย ชาตินี้ทั้งชาติเขาจะได้อย่างนี้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่นางก็บอกไม่อยากลบเออฉันก็ฟังเธออยู่
นางก็พูดอย่างนี้ นางก็พูดก็ฉันก็บอกว่าเอา
ใครไปไม่ใครใครไปลบคุณแม่ถูกปะล่ะ
เออมันก็ยังมีคนดูอยู่เรื่อยๆนะ
อืม
ไม่แต่นางก็บอกพี่อย่าไปพี่คิดดูนะหนึ่งล้านวิวหนึ่งล้านวิวของนางอ่ะ
อืม
นางได้แปดพันหรือเก้าพันบาท แปดพันมั้ง
ล้านวิวได้ประมาณหกพันกว่า
จริงๆมัน
แปดพันนางนางได้แปดพัน
อืม
ในยุคนั้นเพราะอย่าลืมว่าเพลงนี้มันสองปีแล้วนะ
อ่า
อืม
มันสองปีแล้วนะมันไม่ใช่เพิ่งมาปีหกสอง
ละล้านแปดพัน
แต่ตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยมันถูกลงใช่
อืม
ล้านหนึ่งได้ได้แปดพันบาท นางมีอยู่สามร้อยกว่าล้านฉันถามอ้าวแล้วทำ
สามร้อยยี่สิบล้านอ่ะเท่าไหร่
ทำไมหล่อนตอนนั้นน่ะที่หล่อนได้ร้อยล้านน่ะ
ไม่แบ่งให้เขาล่ะ
ทำไมไม่แบ่งให้เขาไปเลย
อืม
พี่ เออนางก็ย้อนกลับมาถูก พี่พี่ก็ไม่รู้หรอ YouTube ก็จ่ายเงินกันยังไง
ใช่มันไม่ได้อยู่ดีๆว่าให้เลย
YouTube เขาไม่ได้จ่ายเงินให้พี่เป็นก้อน
ใช่
เขาทยอยจ่ายทีละเล็กทีละเล็กเป็นรายเดือนมันไม่ใช่แบบอยู่ดีอุ้ยเออ
ทยอยจ่ายไปรายเดือน อืม
ได้เงินร้อยเออได้ร้อยล้านปุ๊บนางจะได้เงินเลยเก้าหมื่น
แบ่งเขาแต่ก็เข้าใจคุณแม่ว่าเขาก็ค่อยๆทยอยจ่ายดังนั้นน่ะ
มันเป็นการสะสมแหละหลายๆคลิป
เรารู้ได้วันนั้นน่ะเราไม่ได้ร้อยล้านหรือสามร้อยล้านหรอกแต่น้ำใจคนก็ให้ไงคุณแม่
เดี๋ยวเราต้องได้แน่อ่า
อืมเขาเขาโดนเรื่องนี้เลยเนาะ
นึกออกปะคือตอนนี้คนติดตรงที่ว่าเออก็ทำงานด้วยกันน่าจะแบบเผื่อแผ่กันหน่อย
ใช่ฉันก็ถามถามจริงๆถามจริงๆหล่อนติดผัวหรือเปล่าฉันถามอย่างนี้นะ
อืมอืม
ฉันก็ถามหล่อนติดผัวหรือเปล่าหล่อนไปฟังผู้ชายเยอะไปหรือเปล่า
อ๋อน้องเนน้องเน
แล้วเป็น
เออ
ใช่ไหม
ยังไงแล้วเขาว่ายังไง
เพราะ แฟนนางเป็นคนเขียนเพลงนะ
อ่าที่เป็นนักมวยใช่ไหมคุณแม่นะที่แซ่บๆนะนักมวยนักนักมวย
อืม เอาเป็นนักมวยเหรอ
บอกเป็นนักมวย
นี่ไงนี่ไงนี่
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
อืม
ฉันก็ถามว่าจริงไหมมันเกิดเรื่องประเด็นดราม่ามากมายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคำถามถามนางไปก็วนเหมือนเดิมนั่นแหละ
แต่นี่ในนี้เขาเขียนว่าเอ่อพี่มดดำเตือนคนทั้งวงการอย่าคิดเป็นศัตรูกับคุณหนุ่มกรรชัยนี่ยังไงคะ
หมายความว่าไง
อ๋อเตือนฉันไว้เตือนตัวเองเธอ
อืม
อ๋อตายแล้ว
อดทนไว้อย่าไปมีเป็นศัตรูกับนาง
เออแล้วตอนนั้นคืออยู่ดีรู้สึกอยากพูดออกมาหรือมีใครบังคับพูดหรอคะ
อืม
ฮะ
ตอนที่ออกเลย
ก็หล่อนไงในรายการสามแซ่บไง
อันเนี้ยคือตอนนี้เหมือนคุณแม่พูดเหมือนคุณแม่พูดมาจากก้นบึ้งของหัวใจอ่ะ
เออ
โอ้
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ในรายการสามแซ่บไงการบันเทิง
อืม
เพราะอะไร
อ่า
ฉันก็จะให้ความมันจำกัดความไว้คำหนึ่งกะละแม่จ๋า
ว่า
เป็นศัตรูกับใครก็ได้ในวงการบันเทิงแต่อย่าเป็นศัตรูกับหนุ่มกรรชัย
เออ
โอ
จริง
้
เองเวลาที่สมมติ
ขนาดนั้นเลยเหรอคุณพี่
ก็ดูสิ
อ่ะ โอ้ยเดี๋ยวมาหาทำดูทำหนูแม่
ก็ว่ากันไปว่าอย่าเป็นศัตรูเอาคนก็ไปแชร์กันเหรอแองจี้
ไม่ใช่โธ่
โอ้แชร์ใน TikTok เยอะมาก
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้ามันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวนี่แหละสรุปแล้วไอ้เจ็ดสิบสามสิบนางก็บอกว่าเอาจริงๆถ้าตามกฎหมายจริงๆอ่ะ คือถ้าเด็กคนนี้เด็กเก้าเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ค่ายเมื่อวานพี่หนุ่มน่าจะอธิบายให้ฟังหมดแล้วล่ะ
ใช่พี่หนุ่มเล่า
ถ้าสมมติย้ายเข้ามาอยู่ค่ายกับนางแต่ตอนนั้นนางยังไม่มีค่ายถูกต้องไหม
อืม
ค่อยๆมาแบ่งกันเจ็ดสิบสามสิบแต่ประเด็นคืออ่ะยายเจนนี่หล่อนก็ไม่ให้เขาเลยไง
อืม
หล่อนก็ควรจะให้เขาบ้างสักนิดๆหน่อยๆถูกต้องไหมแต่เวลาถ้ายายเจนนี่ตอบกลับมาเนี่ยยายเจนนี่ก็จะตอบเหมือนแบบว่าตัวเองเป็นคนลงทุนทำไมไม่ดูบ้างล่ะว่าไอ้คนลงทุนไปอ่ะมันเป็นยังไงถูกต้องไหมอ่ะนางก็จะว่าอย่างนั้น
เออ
คือตอนนี้มีมีใครดูแลน้องเจนนี่ที่เป็นแบบผู้ใหญ่ดูแลอยู่ในค่ายเขาบ้างไหมคะที่เขาทำ
ไม่มี มีแม่
นางเป็นแม่
นอกจากเขาดูแลตัว
ดูเอง
นางเป็นของนาง
เขาเองอ่ะ
ใช่
นางทำของนางเอง
ทำเอง
นางทำของนางเองมันก็เลยเป็นแบบว่าเด็กอายุยี่สิบห้า
แต่จริงๆอย่างที่พี่หนุ่มที่พี่หนุ่มพูดเมื่อวานนี้ในกรณีนั้นคือน้องยังเด็กบางที
ไม่มีทนายไม่มีนายทุน
อืม
ในในการพูดในการจาหรือว่าในการที่จะออกมาพูดกับสื่ออะไรหลายๆอย่าง
ใช่
ค่ะ
บางทีอาจจะต้องมีคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ผ่านประสบการณ์มาแบบว่าให้คำแนะนำสักนิดหนึ่งมันอาจจะดีกว่านี้ด้วยนะ
ถ้าสมมตินางมี ถ้าสมมตินางมีอ่ะ
อืม
ทัวร์จะลงนางเหรอ
ใช่คือตอนนี้นาง
ใช่
เพราะว่า
นางยึดเรื่องไม่มีสัญญาซึ่งซึ่งมัน
เอาอย่างนี้พี่
อืม
จะไม่ฟังอย่างอื่นไง
เอาอย่างนี้ดีกว่า ก็ฉันคุยกับนางอ่ะ
อ่ะ
จะจบไหมหล่อน หล่อนพี่หนุ่มก็ฟังอยู่ด้วยเนี่ย หล่อน หล่อนจะยอมเสียแค่เนี้ยเสียเงินสักก้อนหนึ่งอ่ะ
อืม
กับมึงมีงานทำต่อในอนาคตน่ะ หล่อนจะยอมไหม
อืม
ก็หนูไม่ผิดน่ะอ่ะ
อืม
ไม่
ไม่ผิดก็เรื่องของหล่อนแล้วเนี่ย
แต่ทางแต่ทางตองเก้าเองเขาก็ยังไม่ได้ตอบมาว่าเขาจะเอานะเขาตัวเขาเองเขาบอกเขาไม่เอาเขาแค่
แต่แต่ก้าวไม่เอาแล้วนะ เขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้ว
เขาเอาเอาเอาเงินมากองแหละ
อยากให้ออกมาพูดเฉยๆ
เลยแล้วเขาไม่
แต่เขาไม่เอาแล้ว
ไม่แต่อันนี้
เอาแล้ว
ใช่
คือเหตุการณ์ที่คุยกันสามสาย
อ่า
อื ม
ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์
เขาก็เลยพูดแบบนั้น
วันศุกร์ปุ๊บนางก็เลยพูดฉันก็เลยบอกนางก็บอกนางจะแถลงข่าววันอาทิตย์แล้วอยู่ดีนางก็คุยฉันปุ๊บว่าวันเสาร์นางถึงจะแถลงข่าวไง
ปรากฏว่า
ปรากฏ
ไลฟ์เลย
ไลฟ์เลย
คืนนั้นเลย
แล้วก็คืออย่างที่
อ่ะเดี๋ยวจากนี้จะมีอีกไหมคุณแม่อ่ะ
เขาจะออกมาพูดแบบเป็นแบบสื่อยกไมค์สัมภาษณ์ไหม
ฮะฉันว่านางไม่ก็ถ้าสมมติเอาจริงนางเป็นเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
ของสินค้าที่นางจะต้องมาเดินสายออกรายการขายของอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเอาความจริงอ่ะเดี๋ยวนางก็ต้องมา
อืม
เดี๋ยวนางก็ต้องมาเพราะนางเซ็นเซ็นสัญญาไปแล้ว
อืม
อ๋อว่าต้องออกมาพูดแบบว่า
ถูกต้อง นางก็ต้องออกมาพูดอ้าวแล้วจะไปถามเรื่องอะไรนางล่ะ
อืม
ก็ต้องเรื่องนี้อีก
ก็ต้องเรื่องนี้สิอ่ะผลงานสร้างชื่อล่าสุดนะเธอจะไปถามชื่ออะไรเนี่ยถูกไหมล่ะอ่ะผลงานสร้างชื่อล่าสุดฉันก็ต้องถามเรื่องนี้ถูกไหม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โธ่ ผลงานสร้างชื่อ อ๋อ
นะ
พี่ต้องสัมภาษณ์เหรอ
ก็น่าจะต้องมาทุก
อ๋อเดี๋ยวเขาจะมาของพี่
ใช้ว่าไปทุกรายการแหละแหละหมายถึงว่ารายการที่เขาจะต้องไปแบบเขาเป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์สินค้าสองสามตัวอยู่ที่ว่าเขาจะไปรายการไหนแค่นั้นเอง
อืม อืม อืม